ฤดูกาล Season ฤดูกาล
England there are four seasons.
ในประเทศอังกฤษมีสี่ฤดูกาล
Winter ฤดูหนาว Winter ฤดูหนาว This is winter. It is cold and snowy. นี่คือฤดูหนาว มันจะเย็นและมีหิมะตก
Spring ฤดูใบไม้ผลิ Spring ฤดูใบไม้ผลิ This is spring. It is warm. Sometimes it is rainy and wet. นี่คือฤดูใบไม้ผลิ มันจะอบอุ่น บางเวลาจะมีฝนตกและเปียกชื้น
Autumn ฤดูใบไม้ร่วง Autumn ฤดูใบไม้ร่วง It is autumn. It is cool. Sometimes it is windy. นี่คือฤดูใบไม้ร่วง มันจะเย็นและบางเวลาจะมีลมพัด
Summer ฤดูร้อน Summer ฤดูร้อน This is summer. It is hot and sunny. นี่คือฤดูร้อน มันจะร้อนและมีแดดจัด
ค่ะ Season มี สี่ ฤดูกาลนะคะ In England there are four seasons in a year. มี สี่ ฤดูกาลนะคะ แล้วก็น้องๆก็ได้ออกมาทำกิจกรรม ก็ก็จะมีก็จะมี Winter Summer Spring Autumn นะคะ ทั้งหมดทั้งฤดูกาลเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ตัวอักษรด้วยกันนะคะ ฝึกท่องบ่อยๆจำบ่อยๆนะคะ